อีก4ลูกไหมทุกคน มีไหมมีไหม มีใครอยากรับ4ลูกอีกไหมถ้าไม่มีผมเอา2ลูกนะถ้ามีผมเอา2ลูกนะ โอเคมา โอเค มา2ลูกนี้นะครับ5กิโล8ครับ5กิโล 8
5 กิโล8 1723ค่ะ
1723นะครับเอาไป1700พอเอาไป1700พอครับ1700นะครับ1700ใครรับพิมพ์รับตามด้วยชื่อเล่นมาเลยนะครับ
ขอรับตามด้วยชื่อเล่นนะ
รับตามด้วยชื่อเล่นมาเลยนะครับรับตามด้วยชื่อเล่นมาเลยนะ1700นะครับ1700พี่อะไรเนี่ยพี่อะไรนะแกไม่เขียนชื่อมา
รับพิมพ์รับใส่ชื่อเล่นมาด้วยนะจ๊ะ
พี่ แอนครับ
คุณแอนคุณแอนคุณแอนเตรียมแชะแล้วกดหนึ่งมาเลยนะครับคุณแอน คุณแอนเตรียมแซะแล้วกดหนึ่งมาเลยนะครับแซะก็คือการถ่ายหน้าจอนะครับ มาเร็วมาเร็ว แซะแล้วกดหนึ่งมาเลยนะครับพี่แอนนะครับพี่แอน1700นะครับ รับ2ลูกครับพี่ได้ครับได้เดี๋ยวผมเอาให้2ลูกเลยนะโอเคมา อุ้ย2ลูก
แล้วลูกยอมยอมไปพิมพ์สองลูก
อันนี้8กิโล4ครับ8โล4
8กิโล4นะคะ2550ค่ะ
2550นะครับเอาไป2450พอครับ เอาไป2450พอนะครับใครรับพิมพ์รับตามด้วยชื่อเล่นมาเลยนะครับ
ชื่อเล่นค่ะ
ชื่อเล่น
ชื่อเล่นค่ะ
ซื่อเล่นซื่อเล่นเมื่อเด้อครับเด้อ
คนบันได
คนเป็นคนบ้านนี่แหละครับจันทบุรี
ป้าจ๋า ป้าจ๋าถ้าเกิดป้าอยากรับรหัสไหนป้าพิมพ์รับพร้อมชื่อเล่นมานะจ๊ะ
ครับผมมา
แต่ป้าต้องไปบ้านเขียวเป็นนะจ๊ะป้าจ๋า
ใช่ ป้าต้องไปบ้านเขียวด้วยนะไปบ้านหลังคาเขียวนะครับสองลูกนี่ผู้ใดฮับนะครับพิมพ์สื่อตามด้วยราคามาเลย
ไอโอครับไอโอ
ไอโอ๊ตไอโอ๊ตครับไอโอ๊ตอันแซะผ้าแล้วกดหนึ่งมาเลยครับผม
แมนแล้ว
ไอโอ๊ตไอโอ๊ต พี่โอ๊ตครับพี่โอ๊ต โมโมโมเล่น
พูดไม่เป็นไหนพูดเป็นไหน
ไม่พูดไม่เป็น มัน
มันบ่แม่น
พี่โอ๊ตครับพี่โอ๊ตอัน
บักทง
แซ่แล้วกดหนึ่งมาด้วยครับเด้อ
มาแล้วครับ
ขอบคุณครับ เอาจักลูกดี
เอาเอ้ยหนูเอา
ได้ครับ
เอาตะกร้าสองตะกร้านี้ก่อนลูก
ได้ครับ อันเอาไป2ลูกนี่2ลูก2ลูก มันคือใส่บ่ได้ แม็กใส่ให้น้ำแน่
ใส่ได้แล้ว
อัน7โล1
7 โล 1
2087
2087อัน2087เอาไป2000ครับผม2000ครับอันผู้ใดฮับนะครับก็อันใส่ซื่อเล่นฮับพิมพ์ฮับอันใส่ซื่อเล่นมานำเด้อ มาเร็วมาเร็ว
พี่จิ๊บบอกมีคนขอ
อันมีคนบอกว่าน้องฟอร์ดมีคนขอสีลูก สีลูกอันให้เขา
พิมพ์มาใหม่ค่ะพิมพ์มาใหม่
อันทัก
ยืนยันค่ะยืนยันนะจ๊ะใครขอสี
บ้านหลังคาเขียวมาแน่
ผู้ใดค่ะมาพี่ยืนยันมาเลยนะคะ
ลูกก็ยืนยันนะจ๊ะ
อันผู้ใดสิฮับ
ผู้ใดรับยืนยันมาเลยนะคะ
ผู้ใด อันผู้ใดสิฮับสีลูกนะครับอันยืนยันมาเลยยืนยันทางดีมาก่อนนะครับเด้อ
ผู้ใดทำเกมผู้ใดทำ
มาผู้ใดฮับสองลูกนี้นะครับอันเท่าใดเท่าใด2000นะครับ2000นะฮะสองลูกนี้ สองลูกนี้2000ผู้ใดครับพิมพ์ฮับตามซื้อเลนมาเลย
แอดมินไหวไหมคะ
ไหวครับไหวครับยังปกติดีครับ
ก็ไหวนะคะพี่อะไรอ่ะ
ก็ปกติค่ะพี่ขา พี่เขาบอกพูดกลางหน่อยค่ะฟังไม่
พี่หญิงเหรอ
พี่อะไรนะครับ
ออก
พี่ปาบอกเอาสี่ลูกค่ะมาในละบางบ้านเขียวแล้ว
เดี๋ยวสองรหัสนี้ลงก่อนนะคะ
โอเค ผู้ใดห้ามรหัสนี่นะครับอ่านใส่รับพิมพ์รับตามด้วยชื่อเล่นมาเลย
ลูกค้า FC บอกพูดกลางค่ะฟังไม่ออก
โอเคครับใครรับนะครับพิมพ์รับตามด้วยชื่อเล่นมาเลยนะครับ
ไม่บอกเล่นด้วยตั้งนาน
สองลูกนี้สองลูกนี้ มาเร็วมีไหมมีไหม ถ้าไม่มีผมจะไปสี่ลูกเลยนะ
มีไหมจ้าพี่จ๋าเท่าไหร่นะพาราเท่าไหร่นะ
อันนี้ครับ 2000
2000 พร้อมเดินทางนะจ๊ะใครรับพิมพ์รับพร้อมชื่อเล่นมาเลยค่ะพี่ขา
ใช่ 2000พร้อมเดินทางแล้วนะครับ2000พร้อมเดินทางแล้ว
ช่วยน้องหน่อยนะคะพี่ค่ะช่วยน้องหน่อยนะ
รับ รับพิมพ์รับตามด้วยชื่อเล่นมาเลยนะครับพี่อย่าลืมใส่ชื่อมานะ
ใช่แล้วจ้ะพี่จ๋า
พี่อะไรนะครับ
รับพิมพ์รับพร้อมชื่อเล่นนะจ๊ะพี่จ๋า
ยาวอีกคืนนี้
2000นะจ๊ะ
2000นะครับ งั้นไปสี่ลูกเลยก็ได้ไป
นี่นะจ๊ะนี่นะจ๊ะพารานี้นะจ๊ะ
แกกินเหล้าแล้วนะ
งั้นไปสี่ลูกเลยดีกว่ามา
สี่ลูกนี้เลยที่เหลืออยู่
อ๋อโอเค มาเดี๋ยวไปสี่ลูกเลย
ไม่สร้างกิโลใหญ่
เอาไปมันเหลือสี่ลูกพอดี
สี่ลูกข้างล่างนี่ไง
มา
มาจ้าน้องกิโลสี่ลูกจ้ะ
พี่ครับ ขอกิโลหน่อยครับ
มาดิ
มา นี่เลย
กล้องกล้องตามค่ะกล้อง
มาเลยทุกคนครับผมเอาสี่ลูกนี้เลยนะครับสี่ลูกนี้เลยพรีเมียมหมดเลยนะครับนี่
น้ำหนักน้ำหนักน้ำหนัก
อันนี้ตะกร้านะครับ3 กิโล
ตะกร้า3 โลนะครับขอมือออก
เท่าไหร่คะ
17เหลือ14
เหลือ 14 นะกล่องคะ
14 ครับ 14 มา
สองค่ะ
2ครับ2
แป๊บนึงนะคะ14นะ
ครับ
กาแฟอยู่ไหนครับกาแฟ
4118ค่ะ
ไปพี่อะไร
4118
4118เอาไป
พี่ปา
4000เลยค่ะ
เอาไป 4000นะครับเอาไป4000พี่อะไรนะครับ
พี่ปลาค่ะ
พี่ปลาพี่ปลาเตรียมแชร์แล้วกดหนึ่งมาเลยนะพี่ปลาเตรียมแชร์แล้วกดหนึ่งมาให้ผมน้ำเด้อ พี่ปลานะครับพี่ปลา พี่ปลามาหรือยังเอ่ย
พูดได้แต่ว่าเอาออก
โอเค เดี๋ยวแถมกาแฟด้วยนะครับเดี๋ยวผมแถมกาแฟไปหนึ่งนะครับ
พี่ปาจ๋าแชร์แล้วกดหนึ่งมาเลยจ้ะพี่ปา
กดหนึ่งมา
ขอบคุณมากครับพี่ปลา ไปเดี๋ยว
อันนี้ลูกเดียวลูกเดียว
เรามาต่อ โอเคเดี๋ยวมาหนึ่งลูกเลย
เพราะว่าจานนี้เหลือแค่สองลูกเอง
โอเคครับมา
น้องขอถือไว้ลูกนึงก่อนลูก
อันนี้นะครับ3กิโล8ครับ3กิโล8อันนี้ลูกเดียวนะครับ
3 กิโล8นะคะ1163ค่ะ
1163เอาไป1100พอครับ1100ใครรับพิมพ์รับตามด้วยชื่อเล่นมาเลยนะครับรับพิมพ์รับตามด้วยชื่อเล่นมาเลยนะฮะ พี่อะไรเนี่ยพี่เก๋หรือเปล่าใช่ไหม พี่เก๋ใช่ไหมพี่เก๋ครับพี่เก๋พี่เก๋แคปแชร์แล้วกดหนึ่งมาเลยนะครับพี่เก๋ พี่เก๋แชร์แล้วกดหนึ่งมาเลยนะครับ
เข็ม
จริงเหรอ พี่เก๋พี่เก๋แชร์แล้วกดหนึ่งมาเลยนะพี่ปัดฝากดูด้วยนะครับ
พี่เก๋จ๋าแชร์แล้วกดหนึ่งเลยจ้าแชร์
พี่เก
แล้วกดหนึ่งจ้าพี่เก๋
๋ พี่เก๋แชร์แล้วกดหนึ่งมาเลยนะครับ มาไหมมาไหม
โดนจำกัดนะโดนจำกัดอยู่ตอนนี้
ฮะ
โดนจำกัด
พี่เก๋แชร์แล้วกดหนึ่งมาเลยนะครับพี่เก๋ พี่เก๋มายังครับพี่เก๋
พี่เก๋จ๋าแชร์หรือยังจ๋าพี่เก๋
พี่เก๋มายังเอ่ย
งั้นเปลี่ยนไหมเปลี่ยนไหมให้พี่ก้อยไหม
เอ๊ะ แกพี่เก๋ไปนู่นนะ มันเปลี่ยนนะ
งั้นเปลี่ยนให้พี่ก้อยนะให้พี่ก้อย
พี่เจงั้นพี่เจเขาบอกว่าพี่เจรับแทนงั้นให้พี่เจครับ
เปลี่ยนเป็นพี่เจนะจ๊ะเปลี่ยนเป็นพี่เจนะ
มาเร็วพี่เจพี่เจเดี๋ยวลูกนี้ให้พี่เจก็ได้ครับ
พี่เจจ๋าแชร์แล้วกดหนึ่งมาเลยจ้ะพี่เจ
พี่เจ
พี่เก๋กดหนึ่งมาแล้วอ่ะ
อ่ะพี่คน
อ้าว พี่เก๋ไม่ได้แล้วจ้ะพี่เก๋ให้รหัสอื่นนะจ๊ะพี่เก๋จ๋า
พี่เจแคปพี่เจแชร์แล้วกดหนึ่งมาเลยนะครับ
พี่เจจ๋าแชร์แล้วกดหนึ่งจ้ะแชร์แล้วกดหนึ่ง
โอเคพี่เจมาแล้วครับ
แชร์
แจ๊ะแชะแชะ
เออระวัง
โอเคจ้ะไปต่อเลยจ้ะ
มาอันนี้ลูกหนึ่งนะครับอันนี้ลูกหนึ่งนะ
แชะแชะโอเค
นี่ ไม่รู้ อันนี้นะฮะ3กิโล3ครับ3กิโล 3
3กิโล 3 1023ค่ะ
1023นะครับ1023เอาไป1000ครับเอาไป1000 1000นะครับรับพิมพ์รับตามด้วยชื่อเล่นมาเลยนะ
ดี
อ่ะ
เอาไปเลยไปเรื่อยๆเลย ไปเลย
มาช่วยกันเร็ว
ให้ใครจ๊ะ
ให้ใครจ๊ะ
พี่แอนครับพี่แอน
พี่แอนพี่แอนแชร์แล้วกดหนึ่งมาเลยนะคะพี่แอน
พี่แอนจ๋าแชร์แล้วกดหนึ่งจ้ะพี่แอนแชร์แล้วกดหนึ่ง
พี่แอนแชร์แล้วกดหนึ่งมาเลย
มาเดี๋ยวยกเองไปอยู่หลังกล้อง
โอเค
ไอ้ถุงมือฉันอยู่ไหนวะเมื่อกี้
นี่อยู่นี่นี่
ไม่จุดจะปอน
พี่แอนแชร์แล้วกดหนึ่งมาเลยนะครับ
ของใครของใครค่ะคุณแม่ คุณนายแม่ขามาเลยค่ะ
พี่แอน
โอ้ยตายแล้วกระเทยอ่อม
พี่แอนกดหนึ่งมาแล้วค่ะ
กระเทยอ่อมมากแม่
มันขึ้น
นี่เหรอ
เอ๋ยไปหนึ่งลูกสำหรับคนโสดนะคุณนายแม
มันขึ้น่อะไรอ่ะ
มันขึ้นมีคนกดรายงานเกิน
ฮะ
มันมีคนกดรายงานพี่แพรรี่อ่ะ
ใช่
อะไร
กดรายงานเกิน มีคนกดรายงานเรา
เต็มเลย
ไหนโอ้ยไหน
มีคนกดรายงานเต็มเลย
ไปแล้วไปแล้ว
ไหนอะ
ไม่ขึ้น